เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษ สิงห์ ธนู ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ ถ้าสะดวกจะจะลงไว้ให้นะ หรือถ้าไม่มีที่คอมเมนต์ปักหมุดก็กดไปที่ใต้ description box นะคะ สามารถรูดดูเลยค่ะ จะดูสถานะอะไรเนาะ ทีนี้เรามาดูกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดธาตุไฟ อืม ห้าดาบ สามถ้วย lovers King ถ้วย สี่ถ้วย อืม สำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ หลากหลายอารมณ์ค่ะ เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวสุข เดี๋ยวเซ็งนะคะ คุณมีโอกาสนะ ที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ แต่ดูแล้วน่าจะไม่ใช่แค่เพื่อนใหม่อะค่ะ น่าจะเป็นคนที่เหมือนเราจะถูกใจเขาด้วยนะ จะมีคนมาจีบเป็นคนจากกลุ่มสังคม งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ อืม งานเลี้ยง งานอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูมีคนเยอะๆค่ะ งานประชุม งานที่แบบ เป็นกลุ่มๆ อืม เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่เราจะได้เป็น mutual friend ของเพื่อนอีกทีหนึ่งที่เราอาจจะได้ได้รู้จักพบเจอคนคนนี้ รู้สึกว่าคุณก็รู้สึกดีๆกับคนคนนั้นนะ แต่พอคุยไปเรื่อยๆนะคะ ปลายไตรมาสประมาณวันที่ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ คุณจะรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งเหมือนเขาจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้ไม่ได้ใช่สำหรับคุณอ่ะ อืม รู้สึกว่าคนคนนี้คุณไม่อยาก ไม่อยากไปต่อ ไม่อยากคุยต่อ เอาไว้แค่นี้ก็พอแบบ เห็นแค่นี้ก็คือจบแล้ว พอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ทีนี้ดู <coughs> ฝั่งคนคนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะ Empress หนึ่งถ้วย คือจริงๆแล้วคนคนนี้ คนคนนี้ดูเหมือน เขาน่าจะมีคนคุยๆอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะมีใครๆอยู่แล้ว อืม แต่ก็ยังเปิดใจเพราะว่า ความสัมพันธ์สถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบห่างๆนะคะ ห่างๆเหินๆคุยบ้างเจอกันบ้าง แต่ สถานะความสัมพันธ์คือไปๆมาๆนะคะ ไม่ได้ สถานการณ์ไม่ได้คอมมิตไม่ได้แน่นแฟ้นกันเหมือนก่อนหน้านี้ คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงห่างๆ อืม ฉันก็เลยเป็นช่วงที่เขาเนี่ย เปิดใจนะคะ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะทำความรู้จักกับคุณ แต่ในช่วงที่คุณ ในช่วงที่คุณแบบตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อหรือแบบไม่อยากจะคุยต่อ หรือช่วงที่คุณอยากจะหายหายไปจากเขาอ่ะ เขาก็พอจะเข้าใจได้นะ ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วเขาก็ยินดีที่ คือเคารพในการตัดสินใจอ่ะ ก็ไม่ได้ยื้อไม่ได้อะไรก็เข้าใจ แล้วเขาก็รู้ว่าสถานการณ์ความรักของเขามันเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่แฟร์กับคุณเหมือนกัน เขาเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างได้นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎหรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ อืม ขอสามใบให้กับสถานการณ์ความรักคนโสด อืม เกือบไปแล้วนะคะ third party นะ third wheel นะคะ ตอนแรกคุณเจอเขาอะคุณอาจจะรู้สึกว่า หุ้ย เขาดูแบบ เขาดูเป็นสเปคคุณในระดับนิดนึงอะ ใน ในแบบแรกที่เจอหรือได้คุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ดีที่คุณไหวตัวทัน ดีที่คุณแบบเชื่อเซนส์ของคุณหรือความรู้สึกของคุณ ไม่ได้บอกว่าคนโสดธาตุไฟทุกคนจะเจอแบบนี้นะ คุณจะเก็บไป ตัดสินว่าชีวิตคุณจะเจอแบบนี้เท่านั้นในช่วงนี้ ซึ่งมันเป็นดวงโดยรวมเป็น general นะคะ มันอาจจะเป็นดวงของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ แค่ให้คุณได้มีสติในการคัดกรองคนมากขึ้นเท่านั้น หรือว่าเอาไปปรับใช้อะค่ะ คุณไม่ต้องคิดว่าหุ้ยคนที่เข้ามาเป็นมือที่สาม ฉันต้องเป็นมือที่สาม อย่าไป อย่าไปแบบอย่างนั้นนะ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ในจากสถานการณ์ตรงนี้ มันอาจจะเป็นเช่นประมาณนั้น ต่อไปค่ะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ Devil เด้งออกมา High Priestess Magician Magician ว่า Magician นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูลึกลับ น่าค้นหา เป็นคนที่มีความเซ็กซี่ในตัวเอง ดูเขาอยากจะได้คุณ อยากจะชอบคุณ อยากจะแบบ เข้าไปลึกซึ้งหรือใดๆอ่ะ จริงๆเขาไม่อยากจะเสียคุณไปหรอก เพราะเขายังมีหลายๆอย่างที่เขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น มากกว่านี้ <coughs> ขออภัยนะคะ แต่ด้วยความที่ เขาก็เข้าใจในบริบทนะคะ ว่าคุณ เองก็คงจะไม่ได้ อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นแบบเนี้ย ที่มันไม่โอเคอ่ะ ที่มันเป็นการลดคุณค่าในตัวคุณ เขาก็เลือกที่จะปล่อยคุณไป อืม แต่เขายังชอบคุณอยู่ นะคะ เป็นความลุ่มหลงนะคะ หน้าไพ่จากฝั่งเขามันเป็นความลุ่มหลง ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Lovers เดท เคยชอบก็จริง แต่ก็ไม่ชอบแล้วก็ได้ คือคุณสามารถรู้สึก มันเป็นความชอบอะ แต่มันไม่ได้ถึงกับรักขนาดนั้น แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆ ฉะนั้นคุณตัดใจจากคนคนนี้ได้ค่อนข้างง่าย แต่สามารถคุยกันได้ไหม คุยได้เล็กๆน้อยๆ ของความเป็นเพื่อน ของความเป็นมิตรภาพ แต่จะไม่มากกว่านั้นนะคะ คุณค่อนข้างมีสติกับตัวเองอะค่ะ ว่าคุณกำลังคิดอะไร รู้สึกยังไง แล้วก็ มีสติกับสถานการณ์ในปัจจุบัน นะคะ ไพ่ สรุปและแนะนำนะคะสำหรับคนโสด ธาตุไฟ คุณมีเสน่ห์ค่ะ ช่วงนี้ มีเสน่ห์มาก ดึงดูดคนใหม่ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็ดึงดูดคนเก่าด้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอะไรที่แบบ illusion ก็คือภาพลวงตา ฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้เซนส์ของคุณนะคะ เซนส์หรือเขาเรียกว่าอะไร gut feeling นะคะ gut feeling ในการที่จะ สานสัมพันธ์หรือในการที่จะตกลงกับความรู้สึกของตัวเอง ในช่วงนี้สำหรับคนโสด ให้ความรักว่ายังไง New Love ชัดมากคนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามา Forgive and Learning Codependency อาจจะต้องไปรู้ความลับบางอย่างที่ถูกกอดเก็บไว้ หรือระวังในการที่อาจจะเป็นคนในความลับของใคร นั่นเองนะคะ แต่ภาพบอกว่าเหมือนไม่ต้องไปถือสา เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปลึกอะเราไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์นี้ลึกขนาดนั้น แค่มองว่ามันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ เออมันเกิดขึ้นได้ เราจะได้รู้ว่าต่อไปเราจะต้อง อ่า เช็คขนาดไหนก่อนจะรู้สึกชอบหรือรู้สึกอินอะไรกับใคร นั่นเองนะคะ ให้สำหรับนี้ว่าไง ช้าแต่ชัวร์คุณไม่ต้องรีบลงใจเวลาที่คุณรู้จักใคร ค่อยๆทำความรู้จักไปนะคะ ช้าแต่ชัวร์ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น ฉะนั้นคุณสามารถ relax กับสิ่งนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณชอบ คนโสดอาจจะ enjoy กับกิจกรรมส่วนตัว ทำในสิ่งที่คุณชอบไป น่าจะ happy มากกว่านั่นเองนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักใน ฝั่งของคุณ เก้าดาบ แปดไม้ คิงเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็เดท สถานการณ์ค่อนข้างตึงมาตั้งแต่ปลายไตรมาสที่แล้วนะคะ อาจจะยิงยาวมายังต้นไตรมาสนี้นิดหนึ่ง คุณมีเรื่องที่คุณเก็บไว้ในใจ คุณกังวลว่าคุณจะพูดดีไหม คุณเก็บมาเครียด คุณเก็บมานอนไม่หลับ คุณกังวลใจมาก บางคนเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง จนคุณรู้สึกว่าจะต้องคุยกันอะ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องพูด จะต้องเจรจา จะต้องคุยเรื่องนี้ เขาอาจจะมองว่าคุณเรียกร้องหรือยังไงไม่รู้ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ แต่ถามว่าสิ่งที่ไล่ได้รับกลับมาหรือคำตอบ คุณก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ จนคุณอาจจะอยากจะปลีกวิเวกตัวเองหรือเดินดึงตัวเองออกมาในช่วงเวลาหนึ่ง หรือบางคนเลือกที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์ นะคะ หรือบางคนนะ ไม่ได้บอกทุกคน บางคนอาจจะตัดสินใจไม่ไปต่อ ถึงแม้ว่ามันจะยากมากในการที่จะตัดสินใจ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่า ไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เราก็ยัง ยึดติดอยู่กับความหวัง ความรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาก็ตาม แต่มันเป็นฟีลที่คุณตัดใจ ตัดใจที่จะต้อง ต้องตัดสินใจแบบนั้น ฝั่งเขานะคะ ฝั่งเขาสถานการณ์ความรัก The Moon หกถ้วย สองไม้เท้า หกเหรียญ อุ้ยไพ่ ไพ่ต้องบอกเลยอะค่ะ ว่าฝั่งคุณต้องใจเย็นๆ ถ้าไพ่ไม่สลับ ฝั่งเขา เขาก็ คือระหว่างคุณกับเขาอะจากหน้าไพ่ตอนต้นเนี่ย เหมือนคุณกับเขาเหมือนจะมีสตอรี่ที่เป็นประเด็นอะไรกันบางอย่างมาก่อนหน้านี้ เขาก็รู้สึกหน่วง หดหู่ เสียใจเหมือนกัน ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่สบายใจจากสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องพูด สถานการณ์ฝั่งเขา เขาก็อยากที่จะประคับประคองกับคุณนะ อยากที่จะ เอ่อ ปรับความสัมพันธ์ เขาเรียกอะไร ปรับความเข้าใจนะคะ พยายามจะปรับความเข้าใจ บางคนในที่นี้อาจจะปรับความเข้าใจกันยาก หรือเข้าใจกันได้ยาก หรือเชื่อได้ยากในสิ่งที่เขาพูด เนื่องจาก ไม่เคยเจอกัน บางคนไม่เคยเจอกันมาก่อน บางคนเป็นความรักแบบโลกออนไลน์ บางคนเป็นความรักแบบทางไกล สิ่งที่จะพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้อีกคนนึงอะ เชื่อได้ยาก แต่ฝั่งเขาอะค่ะ หน้าไพ่คือ พยายามที่จะ ประคองกับคุณอะพยายามที่จะเจรจา พยายามที่จะพูดคุยกับคุณ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณไปจริงๆ น่าจะมีการยื้อเกิดขึ้น การง้อการยื้อเกิดขึ้นในฝั่งของเขา อืม นะคะ ในที่นี้นะ คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุดินเด่นมากๆ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศี ลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ขอดูสามใบกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุไฟ บุคคลที่สาม เรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม third party นะคะ อืม เป็นเรื่องของบุคคลก็ได้ หรือเป็นเรื่องของเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ แต่ในที่นี้เด่นสุดๆ ก็คือเป็นในเรื่องของบุคคลที่สามที่คุณอาจจะเก็บมาในสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันถึงถึงเวลาที่จะต้องคุย หรือคุณถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องมีความชัดเจนบางอย่างในความสัมพันธ์ หรือใช้จุดเนี้ยในการที่ทำให้เขาเลือกมาเลยว่าเขาจะเอายังไงต่อ นั่นเอง ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ไม่ชัดเจนธาตุไฟสิบดาบ โอเค มันอาจจะเกิดเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ แต่เหมือนทุกอย่างมันก็จบไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไป อืม ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเสียคุณไปเนี่ย เหมือนโลกถล่มดินทลายยังไงก็ไม่รู้อะ เขาเสียใจมาก เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าทำแบบนี้เลย มันเป็นทั้งความรู้สึกผิด แล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเขาก็ตัดคุณไม่ได้ เขายังโหยหาคุณ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณในความสัมพันธ์น่ะ ไม่ได้อยากปล่อยคุณไป อืม <coughs> แต่อาจจะต้องมีการปล่อยเวลาในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อที่ให้คุณได้แบบว่าเหมือนเขาต้องการ ให้คุณได้เคลียร์กับตัวเอง หรือรู้สึกฮีลใจได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาคุยกันอีก เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น อืม หรือเลือกให้มันเป็นเช่นนั้น แต่เขาไม่ได้ ไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปจริงๆ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง <coughs> อืม มันเป็นอะไรที่เชื่อได้ยาก อย่างที่บอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ทางไกล ความสัมพันธ์บนโลกออนไลน์หรือบางคนไม่เคยเจอกันมาก่อน คุณก็อยากที่จะปรับความเข้าใจกับเขานะ <coughs> ในการที่เขามาง้อเนี่ย แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกไม่สบายใจ กับสิ่งที่มันอยู่ในหัวคุณได้อะ คุณรู้สึกว่าเขาง้อคุณก็จริง แต่เขาไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นเป็นแบบ เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นอะไรที่จะทำให้คุณสบายใจได้จริงๆ บวกกับว่าบางคนอาจจะคุยกันมาในระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็รอในการคอมมิตเมนต์ แต่ก็ยังรอต่อไป ก็ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์สักที แล้วจะเก็บดองฉันไว้ทำไม ดองเค็มเหรอ หรือดองเปรี้ยวหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่า คุณก็อยากที่จะให้จังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่จะทำให้ชัดเจนเหมือนกัน ว่าไปต่อนี่คือคบกันนะ หรือพอแค่นี้คือไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราอาจจะได้รับคำตอบมันอาจจะก็ยังคงคลุมเครืออยู่จากฝั่งเขา บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและและไพ่แนะนำ ไพ่ที่ติดคือเวอร์ สี่ดาบ อืม ช่วงนี้เป็นช่วงของความรู้สึกที่ที่มันมีในเรื่องของ emotional เข้ามาเยอะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ ไม่ได้บอกว่า emotional เป็นเรื่องที่ผิด แต่เป็นสิ่งที่อาอาจจะรู้สึกอ่อนไหวกับหลาย ๆ อย่างได้ง่าย และตัวเขาเองก็เหมือนกัน เหมือนไพ่บอกว่าให้เราแบบพักใจอะ พักใจ พักผ่อน พักความรู้สึกคุณค่อนข้างเหนื่อยมากข้างใน จากสิ่งที่คุณคิด แล้วก็รู้สึกในความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเขา แต่จากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ต่อให้คุณมีการ เฟดตัวเองออกมา หรือเดินออกมา เขาจะพยายาม ที่จะมาง้อคุณ หรือดึงดึงคุณกลับเข้าไป แล้วก็ไพ่บอกว่าในช่วงเวลาที่คุณเยียวยาใจ พักผ่อนอยู่กับตัวเอง ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นคุณค่าตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมา fulfill เติมเต็มตัวเองให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ อืม โอเค ต่อไป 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 อืม ไพ่บอกว่าให้คุณ พักผ่อนน่ะ มันต้องเป็นพักผ่อนจริงไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่คุณต้องต้องไปพักผ่อนไม่ใช่นะ แต่มันคือการเยียวยาใจตัวเอง ถ้าคุณอยากจะ move on คุณทำได้ไหมคุณทำได้ ถ้าคุณรู้สึกกังวลว่าฉันจะ move on ได้ไหม ฉันจะตัดเขาได้ไหม คุณทำได้ หรือถ้าคุณจะกลับเข้าไปได้ไหม คุณก็กลับเข้าไปได้ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในสิ่งที่คุณต้องการไหม มันก็ยังไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่คุณต้องการ อืม ให้ความรักว่าไง ฮันนีมูน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะขาดช่วงเวลาที่แบบว่าความหวานหรือความเข้าอกเข้าใจ แต่คุณมีคำตอบบางอย่างในใจตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณก็รอให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น คำตอบมีสองทางคือ คือ commitment กับอีกคำตอบหนึ่งคือตัดกันไปเลย สอง สองสิ่งนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันจะเป็นไปทางซ้ายหรือเป็นไปทางขวา อยู่ที่คุณจะเลือกนั่นเองนะคะ แต่การ commitment นี้ มันไม่ได้เลือกแค่ตัวเราฝ่ายเดียว นึกออกไหม อืม แต่ทางที่ง่ายที่สุด คือกลับมาฮีลใจตัวเองก่อน กลับมา support ความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆ การกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สามไม้เท้า หกดาบ เดท ช่วงอ่อนไหวมากเลยสำหรับชาวธาตุไฟช่วงเนี้ยเป็นช่วงอ่อนไหวไปหมดนะคะ คุณรออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเขา คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความห่างเหิน มันมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยที่จะใส่ใจซึ่งกันและกัน ล่อแร่มากจากหน้าไพ่ มันอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ มันเป็นไพ่โดยรวม Energy General Reading นะคะ แต่จากสถานการณ์ของอ่านตามไพ่ต่อไป ก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่ไปต่อก็ยาก พอแค่นี้ ก็เหมือนจะมันถดถอยอะทั้งความรู้สึกทั้งสถานการณ์ต่างๆ มันมีความถดถอย มันมีความรู้สึกที่เหมือนเจอหน้ากัน แล้วก็รู้สึกหดหู่โดยอัตโนมัติ อยากจะพูดก็ไม่รู้จะพูดอะไร อีกฝั่งหนึ่งก็เฉยชา ฝั่งเราอะค่อนข้างจะเฉยชามาก แต่ขอดูฝั่งคุณก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปิดฝั่งเขาอีกที แต่จากสถานการณ์เนี่ย ฝั่งคุณเนี่ย มันไม่ใช่การเฉยชาแบบหงุดหงิดอะ แต่มันเป็นความเฉยชาที่คุณรู้สึกเหนื่อยใจ มันมาจาก inner inner ข้างใน สะท้อนออกมา ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำอะไร ในความสัมพันธ์ ฉันต้อง take care เธออยู่เหรอ หรือฉันต้องอะไรอยู่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์คือมันเหนื่อย มันล้า มันท้อ energy มัน down มัน drop มากๆนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักฝั่งเขา The Fool Temperance Strength Hangman เหนื่อยคู่ เหนื่อยคู่ แต่ฝั่งเขาจะเป็น feel ที่อะไรจะเป็นก็เป็นอะเหมือนอยู่กันแค่สถานะ เหมือนอยู่กันแค่สถานะ หรือถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็คือ เธอก็ใช้ชีวิตของเธอ ฉันก็ใช้ชีวิตของฉัน เธอจะทำอันนั้นก็ทำไป ฉันจะทำอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไป เขาเริ่มที่จะยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณดูเปลี่ยนไปด้วยนะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของคุณคือคุณดูนิ่งเฉย นิ่งเฉย แล้วก็ดูไม่แคร์เขา ดูใจแข็ง ดูไม่แคร์ ดูทำอะไรก็ดูไม่ได้แบบ อาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีถามไถ่เขาบ้างเล็กน้อย แต่ในช่วงเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณก็ดูไม่ได้สนใจเขา คุณก็ไม่ได้รอเขา คุณก็ไม่ได้ message เขาอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ มันมีความเบื่อ มันมีความหน่ายในเนี้ย ทั้งคู่มันมีความเบื่อหน่ายรออะไรสักอย่างกันอะ รอให้ถึงวันที่มันหมดเลยหรือเปล่า หมดความรู้สึกไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คุณจะดีลกับชาวธาตุน้ำเด่นมากๆ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ไพ่สามใบนะคะ ขอขยายไพ่สามใบ คนมีคู่ กับดักความรู้สึก กับดักของความรู้สึกว่า ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น เดี๋ยววันหนึ่งอารมณ์ดีก็คงจะมาคุยกันเอง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณก็พยายามที่จะฝึกตัวเองเหมือนกัน ว่าคุณจะยังต้องการเขาไหม ว่าคุณจะยังต้องการแรง support หรือพึ่งพาเขาอยู่หรือเปล่า หรือคุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ suffer มากๆ เจ็บปวด ข้างใน แต่เราเลือกที่จะ เราเลือกที่จะไม่ดึงมันออกมาพูด หรือเจรจากันในความสัมพันธ์น่ะ ทั้งคู่ต่างติดกับดักของความรู้สึก ว่าอยู่ด้วยตัวเองจนลืมว่าความสัมพันธ์คู่รักอะมันต้องไปด้วยกันทั้งสองคน ไม่ใช่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งหรือต่างคนต่างพึ่งตัวเองจนลืมไปว่าเฮ้ยทั้งสองคนมันควรที่จะไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน อะไรอย่างนั้นนะนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม บางคนเป็นในเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรม แตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ เป็นต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างอะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็คือความสัมพันธ์ สิ่งหนึ่งที่กังวลก็คือกังวลว่าคุณมีใครไหม แค่นั้น แต่ในความรู้สึกอย่างอื่นก็คือมันเป็นความเคยชิน มันเป็นความเคยชินที่ปล่อยปล่อย ปล่อยวาง ปล่อยชิล ไม่ได้ ไม่ได้เก็บมาแบบ จะต้องเป็นแรงกระเพื่อม หรือเป็นแรงจูงใจที่เขาจะต้องทำอะไรในความสัมพันธ์มากไปกว่านั้นนะ ส่วนฝั่งคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วอะ คุณทำเยอะมากแล้ว คุณอินมากแล้ว คุณทุกอย่างในความสัมพันธ์มากแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยเห็นค่า คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะเขามองไม่เห็นมันเลย เขาไม่แคร์ เขาไม่ให้ค่าเลย ซึ่งคุณรู้สึกไม่โอเค กับสิ่งที่คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ที่มันจะมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่อง เรื่องดูแลในบ้าน บางคนดูแลทุกอย่างในบ้าน เรื่องลูกเรื่องอะไร ทุกอย่างคุณทำหมด แล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มองเห็น หรือมองเข้ามาเห็นในสิ่งที่คุณพยายามทำเลยอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกตัดพ้อน้อยใจข้างในลึกๆ บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ สามดาบ ยังคงมีบาดแผลบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการรักษา ยังไม่ได้รับการฮีลใจ ยังไม่ได้รับการเยียวยาใจ หรือยังไม่ได้รับการพูดคุยที่เป็นการเปิดอกเปิดใจแล้วรักษาความรู้สึกตรงนั้นกันทั้งสองคนจริงๆอ่ะ ฉะนั้นมันเป็นการเดินหน้าต่อไปโดยการแบก แบก บาดแผล เลือดไหลไปตามทางทุกวันที่ที่กำลังเดินไปด้วยกันในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม ยังคงเป็นอะไรที่ต้องเยียวยา ระหว่างคุณกับเขา แล้วต่างคนต่างมีความมั่นใจในตัวเองมากจนถามว่ามากเกินไปไหม มันก็ไม่ได้แบบใช้คำนั้น แต่ว่าหมายถึงว่ามั่นใจในตัวเองจนลืมว่า เฮ้ย บางทีความสัมพันธ์มันคือทั้งสองคนจับมือกันไปกันนึกออกไหม อืม Healing Family Issue ค่ะ ไพ่ก็บอกอยู่ว่า เยียวยานะ ต้องเยียวยา ไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่มันคือความสัมพันธ์ บางคนมีในเรื่องลูกด้วย เราอาจจะลืมหรือมองข้าม มองข้าม คนอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไปอะไรเงี้ย Religion Factor New Love Let your friend help you อาจจะมีการปรึกษา กับเพื่อนที่คุณไว้วางใจหรือมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือตรงนี้นะคะ บวกกับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้ โอเค คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ